Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
Wealthy DIY by กาญจนาหงษ์ทอง พอดแคสต์ที่อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพการเงินฟิตไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Wealthy DIY by กาญจนาหงษ์ทอง คุณรู้ไหมคะว่าเส้นทางการเกษียณของเราเนี่ยมีหลุมพรางมากมายที่หลายคนเผลอพลัด ตกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ มีหลุมพรางอะไรบ้างสำหรับแผนเกษียณมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยเนาะ เอาเงินออมออกมาใช้ก่อนเกษียณ มีคนไม่น้อยเลยนะคะ ที่แบบตอนแรกตั้งหน้าตั้งตอมตั้งหน้าตั้งตาออมแบบอย่างดีเลย แต่มีเรื่องบังเอิญหลายอย่างทำให้อุ๊ยฉันต้องเอาเงินที่จะเก็บเพื่อเกษียณเอาออกมาใช้ก่อนดีกว่า เช่น ตั้งใจออมไว้ใช้ตอนเกษียณ แต่พอออมได้ก้อนย่อมๆอุ๊ย ฉันเอาเงินไปดาวน์รถก่อนได้ไหม หรือเอาไปดาวน์คอนโดก่อน หรือบางคนนี้ตัดสินใจลาออกจากบริษัท แล้วก็เอาเงินออมจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่สะสมไว้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยออกมาใช้ก่อนระหว่างหางานใหม่ ลืมไปเลยว่าเงินก้อนนี้ อุ๊ย ฉันจะเอาตั้งใจไว้ใช้ตอนเกษียณนี่นา นี่คือหลุมพรางที่มนุษย์เงินเดือนตกลงไปบ่อยมากค่ะ หลุมพรางข้อที่2คืออะไรรู้ไหม ขาดแผนเกษียณที่คมชัด คมชัดเห็นไหมคะ ต้องขีดเส้นใต้คำว่าคมชัด คือบางคนวางแผนเกษียณนี่แหละ ในที่นี้คือ คมชัดยังไง คุณควรจะมีตัวเลขคร่าวๆว่า จะเกษียณเมื่ออายุเท่านั้นเท่านี้ เพื่อที่จะรู้ว่าเมื่อหยุดทำงานเมื่อไหร่ จะได้สะสมเงินออมไว้ถูก ว่าจะต้องเก็บออมเดือนละเท่าไหร่ ลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่มีแผนเกษียณใดๆเลยนะ ไม่รู้ว่าจะใช้เงินหลังเกษียณคร่าวๆเท่าไหร่ คุณจะรู้ได้ยังไงอะว่าแต่ละเดือนคุณจะต้องเก็บเงินมากน้อยแค่ไหน แต่มันก็จะมีจุดที่หลายคนพลาดก็คือเร่งตัวเองให้เกษียณเร็วเกินไป ซึ่งบางทีเก็บเงินไม่ทัน พอเร่งเกินไปเก็บไม่ทัน หรือแทนที่จะได้เงินสมทบจากบริษัทอย่างแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่ได้ เพราะเกษียณเร็วเกินไป หลุมพรางข้อที่3ค่ะ คือไม่ได้ทำประกันสุขภาพ ถึงแม้ไม่ได้มีโรคภัยติดตัวมาด้วยเนอะ แต่คนวัยเกษียณมักจะมีสุขภาพร่วงโรย คือมาเป็นแพ็กเกจของแถมที่คุณปัดป่ายปัดป้องไม่ได้เลย ต้นทุนในการดูแลสุขภาพหลังเกษียณจึงเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงไว้ แล้วเรื่องจริงคืออะไรรู้ไหม คนทำงานใกล้วัยเกษียณหลายคนเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเลย มองข้ามค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไป นี่แหละกลายเป็นหลุมพราง ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คนวัยทำงานควรทำคืออะไร คือซื้อประกันดูแลสุขภาพ ซื้อประกันสุขภาพเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ดูแลตัวเองในระยะยาว คือมันจะช่วยแก้ปัญหาในอนาคตได้นะเรื่องนี้ กรณีที่สมมุติว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วย คุณยังมีประกันไง ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แต่คนทำงานแบบไม่น้อยเลยนะ ที่แบบเขาก็ยังกลัวว่า ซื้อประกันมันต้องใช้เงินเยอะเนาะ คือ แพงเกินไป อ้าวไม่ซื้อ แต่ถ้าคุณเลือกซื้อที่ราคามันสมเหตุสมผล ถือว่าคุณมีแผนการจัดการความเสี่ยงให้ชีวิตที่ดี อีกข้อนึงค่ะที่เป็นหลุมพรางเหมือนกันก็คือ ลงทุนเสี่ยงน้อยเกินไป กลายเป็นว่าเงินไม่พอใช้ในช่วงวัยเกษียณอีก เงินจำไว้เลยนะคะ เงินออมเพื่อวัยเกษียณจะงอกงาม ถ้าคุณหมั่นคอยดูแลแล้วก็ปรับเปลี่ยน คือเรื่องปรับเปลี่ยนการลงทุนของคุณเนี่ยให้มันสอดรับกับสถานการณ์ทางการเงินและเศรษฐกิจ พูดง่ายๆคือ ออมและลงทุนแบบไม่ปล่อยปละละเลย เพราะถ้าคุณขยันออม แต่ฝากเงินอย่างเดียว เงินเกษียณของคุณก็อาจจะ มีนะ แต่บางทีมันไม่ได้พอใช้ไปจนตลอดรอดฝั่งเนาะ เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะ พูดเลยว่าเป็นเรื่องที่คนเขากำลังให้ความสนใจเนาะ หลายประเทศกังวลกับเรื่องนี้อยู่ โดยเฉพาะพวกประเทศในแถบเอเชีย ในแถบละตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย เขากำลังสนใจเรื่องนี้ ส่วนเรื่องพวกเขาเรียกอะไร ยุโรป อเมริกา พวกนี้ไม่น่าห่วง เขาสอนเด็กๆ สอนคนรุ่นใหม่ในเรื่องการลงทุนเนี่ยมากพอ ทั้งหลายทั้งปวงกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนไม่ได้ออมเงินนะ ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ไม่ได้สะสมเงินเพื่อการเกษียณ มีการออมมีการสะสม แต่ปัญหาคือ เงินที่กำลังสะสมเนี่ยนำเงินไปลงทุนที่เสี่ยงน้อยเกินไป จนทำให้เงินไม่พอใช้ในวัยเกษียณ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือหลายคนกลัวความเสี่ยงก็เลยลงทุนแบบระวังเกินเนาะ ลงทุนในหุ้นน้ำหนักน้อยเกิน เลือกความเสี่ยงที่น้อยอย่างเช่นฝากเงินตราสารหนี้อย่างเดียว ผลตอบแทนก็น้อยตามไปด้วยทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการลงทุนเพื่อวัยเกษียณเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวค่ะ ระหว่างทางของตลาดหุ้นมันโอเคแหละ มันจะมีผันผวนบางปีขาดทุนบางปีกำไร แต่รวมๆแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยออกมา ก็จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในการฝากเงิน แล้วก็การลงทุนในตราสารหนี้แน่นอน มีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจค่ะ บางประเทศเนี่ยเขามีการให้ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนเกษียณที่ดีพอนะ ก็จะสังเกตว่าเขามักจะให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นเฉลี่ย 60-70% ขณะที่ไทยนะ บ้านเรานักลงทุนลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยในพอร์ตเนี่ย เป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณเนี่ย ใส่หุ้นไว้ประมาณ 10-15% เท่านั้น ก็ชัดเจนว่าการลงทุนในหุ้นสำหรับเงินเกษียณในบ้านเราเนี่ยยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับต่างประเทศ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลตอบแทนที่ดี ก็ต้องแบบกระจายไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงด้วยเช่นกัน แล้วบางทีเราไม่ต้องตกใจมากกับตลาดมันผันผวนเป็นเรื่องธรรมชาติอะเนาะ มันก็ต้องมีความผันผวนบ้างในระยะสั้น แต่ถ้าเป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณคือระยะยาว ดังนั้นก็ไม่ต้องตระหนกตกใจเยอะก็ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนนี่โอ้โหฉันเทเงินทั้งพอร์ตไปกับหุ้นเนาะ เพียงแค่อยากให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นผสมเข้าไป ในเงิน ที่เราสะสมเพื่อการเกษียณ เดี๋ยวนี้นะคะ หลายประเทศเนี่ยเขาตระหนักเรื่องนี้มากเลยนะ เรื่องปัญหาเงินไม่พอใช้ในวัยเกษียณเนี่ยมีเยอะมาก ค่อนข้างชัดเจนว่าต่อไปเราเป็นสังคมผู้สูงอายุเนาะ หลายประเทศเขาก็เลยรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการออมเพื่อการเกษียณ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Wealthy DIY by กาญจนาหงษ์ทอง พอดแคสต์ที่อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพการเงินฟิตไปด้วยกันค่ะ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.